ที่แน่ๆก่อนหน้าที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะเดินทางไปถึงในปีนี้ ได้ส่งทูตสำคัญมาเชื่อมความสัมพันธ์และเชื่อมมิตรภาพระหว่างจีนและรัสเซียแล้ว ก็คือแพนด้ายักษ์ค่ะ คู่แพนด้ายักษ์ที่ชื่อว่ารูยี่และติงติงเป็นของขวัญจากจีนให้รัสเซียเมื่อปี 2019 เพื่อฉลองความสัมพันธ์ครบรอบ 70 ปีค่ะ แพนด้ายักษ์2ตัวอยู่ที่สวนสัตว์ที่กรุงมอสโก ภายใต้โครงการความร่วมมือจีนรัสเซีย เพื่อปกป้องแพนด้ายักษ์และการทำวิจัย แพนด้ายักษ์2ตัวนี้ก็จะอยู่ที่สวนสัตว์ไปนาน 15 ปีค่ะ ย้อนกลับไปปี 2019 ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และประธานาธิบดีปูตินไปเยือนสวนสัตว์พร้อมๆกัน เพื่อดูแพนด้ายักษ์คู่นี้ แล้วก็ได้คุยกันด้วยนะคะ เรื่องของนิสัยการกินและความเป็นอยู่ของแพนด้า แพนด้ายักษ์ก็คือสัญลักษณ์ของสันติภาพและมิตรภาพ การที่จีนให้แพนด้ายักษ์กับประเทศใด ก็คือการส่งสัญญาณมิตรภาพและกระชับสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะ สวนสัตว์มอสโกก็ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญไปยังประเทศจีนเพื่อเรียนรู้วิธีดูแลแพนด้ายักษ์ รูยี่และติงติง ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินทางไปถึงรัสเซียค่ะ สวนสัตว์มอสโกได้นำเข้าใบไผ่จากจีนนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารเฉพาะสำหรับแพนด้ายักษ์และต้องนำไปเลี้ยง แต่ละวันแต่ละตัวกินถึง 40 กิโลกรัมต่อวัน รูยี่นี่ผู้ดูแลบอกว่าจะมีชีวิตชีวามากกว่านะคะ ขณะที่ติงติงจะขี้อาย เป็นคู่แพนด้ายักษ์ที่คนที่ไปเที่ยวสวนสัตว์ที่กรุงมอสโกชื่นชอบเป็นอย่างมากค่ะ